สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม กะสิโทรเอาแนวทางลาวพัฒนา ของพ่อเซียนทุ่งฝนวันจันทร์ที่ยี่สิบห้าสิงหาสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งผลมือวันศุกร์ที่ยี่สิบสองกันก่อนพี่น้อง เลขบนมันออกกัน ห้าหกแปดเลขล่างออกศูนย์ห้าพี่น้อง ของพ่อเซียนทุ่งฝนเข่าตัวเลขวิ่งเลขวิ่งเข่าตัวเน้นอยู่พี่น้อง เลขวิ่ง จับคู่ว่าเข่า เพิ่นก็เน้นให้ สองหกสามแปด นี่เนาะพี่น้องเนาะ พี่ หกแปด พี่หกแปดหกกับแปดไปอยู่พี่ เนาะพี่น้อง อันนี้ขั้นเป็นหาไอ้เข่าสามตัวโตดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เลขหกคู่หกหาง แต่ว่าเลขวิ่งพ่อเข่าตัวเน้นเข่าตัวเด่นอยู่ได้พี่น้องเด้อ เลขวิ่งเข่าตัวเน้นอยู่ กะคิดทั่วเอาเนาะพี่น้องว่าพ่อเพิ่นสิว่างบ่ หรือว่าเพิ่นสิไปเกี่ยวหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ โทรบ่เบิ่ง เลขวิ่งพ่อ เข่าอยู่พี่น้องเข่าทุกงวดอยู่ เมื่อวันพุธก็เข่าเลขวิ่งจับคู่บ่เข่า เมื่อวันศุกร์ก็เข่าแต่เลขวิ่ง จับคู่บ่เข่าสองงวดแล้ว เซียนทุ่งฝน ที่โทรเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไปหาไปถึงบ่ได้ที่อยู่ไกลกันอยู่ คนละจังหวัดพร้อม พ่อเพิ่นอยู่อุดรเนาะพี่น้องเป็นคนอุดร ไปเกี่ยวหญ้ามาละไป
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพ่อสวัสดีครับ
ครับ
ว่าขอลาวพัฒนาครับพ่อ
ลาวพัฒนา
ครับ
เดี๋ยวอัน โอ้ยอยู่ใส่นอกบ้าน
เดี๋ยวถาได้อยู่ครับ ครับมีหกคู่อันเลขวิ่งเลขวิ่งตัวไหนครับ
ครับ วิ่ง วิ่ง เจ็ดกับสาม
เจ็ดกับสาม
โอ้ย สองกับสามสองกับสาม
สองกับสามสิครับ
ครับครับ
สองกับสาม อันเน้นตัวไหนครับนี่
เน้นสอง
เน้นสองครับ
มีสองสาม
สอง
สองสี่สองห้า
สองสาม สองสี่ สองห้า
สามสาม
สามสาม
สามสี่สามห้า
สามสี่ สามห้า ครับ
เลขสามตัวเจ็ด เจ็ดสองสามกับเจ็ดสามสาม
เจ็ด สองสาม โอ้เจ็ด เขียนผิดละเจ็ดสาม
เจ็ดสามสาม
เจ็ด สามสามครับ
ครับ
เจ็ดเจ็ดสองสามผมเขียนผิดครับ เจ็ดสามสองเขียนสองเทียเลย
<laughs>
เขียนผิด
ใส่สองเทียรวด
ครับ
<laughs> เพียโต๊ด
อันนี้เน้นตัวไหนพ่อเน้นเลขตัวเน้น
เน้นเจ็ดสองสาม
เน้นเจ็ดสองสามเลขสองตัวไหมครับ
สองตัว เน้นสองสี่สองห้าเนี่ยแหละ
อ๋อเน้นสองสี่สองห้า
ครับ
เน้นติดสองนะครับเนาะ
ครับเน้นติดสอง
เอางวดนี้ ก็ มันใจที่เขาอยู่เนาะพ่อเนาะ
วันนี้แตกแท้
เออครับแต่ว่าเลขวิ่งกับบ่หลุดเนี่ยเนาะเลขวิ่งบ่หลุดจักงวด
ครับ
เลขวิ่งเก่งอยู่ ถ้ารูดเอาก็ได้อยู่ อ่ะพ่อขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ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 
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาพี่น้องเฮาบ้านนี้ พ่อเซียนทุ่งฝนเหล็กวิ่งบ่เคยหลุดได้พี่น้องเด้อสองกับสามเด้อ สองกับสามเน้นที่สองนี่ ตัวท่าสีนี่แหละพี่น้องตัวเน้นเพราะว่าเขียนติดกัน นี่เนาะพี่น้องเนาะสองกับสาม เน้นที่สอง แต่ว่าเลขพ่อมันก็ง่ายอยู่ที่พี่น้อง เลขมีแค่สองหลักหนึ่ง พี่น้องเฮาก็อย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อบนล่างไปกลับน้ำเนี่ยล่ะ เลขหกคู่หกหาง พ่อเพิ่นว่ามั่นใจอยู่ได้พี่น้องเด้องวดนี้ ตัวเน้นตัวเด่น อ่ะพี่น้อง วันจันทร์ที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกแปดมื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่ง ล่าพ่อเซียนทุ่งฝนเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างเพิ่นให้สองกับสามเพิ่นเน้นสองร่องสาม ส่วนจับคู่กับสองสามสองสี่สองห้า แล้วก็สามสามสามสี่สามห้าเลขสองหลักหนึ่งง่ายๆพี่น้อง ก็อย่าลืมกลับตัวน้ำเด้อ ส่วนเลขสามตัวนี่ก็ เจ็ดสามสามแล้วก็เจ็ดสองสามนี่เป็นตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นตัวเน้น ตัวเน้นตัวเด่นของพ่อเพิ่น พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกระจัดถ้าขัดก็ผ่าน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง อ่ะขอบุญขอบคุณพ่อเซียนทุ่งฝนหลายๆโชคหมานกันพี่น้องมาแรกนี่สองทุ่มครึ่งเฮงๆรวยๆกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม